สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ใน Facebook ของหมวยแล้วก็ใน YouTube แล้วก็ในโซเชียลต่างๆนะคะ ก็ ไม่ได้มาอัพคลิปนานแล้ว วันนี้ก็แต่งตัวสวยนิดนึงก็เลยแบบขอมาอัพคลิปนิดนึงนะ ก็ วันนี้ก็ใส่ชุดแบบพุงพิงมาก <laughs> ไม่เคยใส่นะแบบเนี้ย ก็แบบว่าเออลองดูเออก็สวยดีนะ แล้วเลยก็ลองแต่งหน้าแบบใส่ต้มหงต้มหูแบบดูแบบดูดีไหม ดูไฮโซวะเออนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันแบบ ต่อเลย